โลกใบนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้และแข่งขัน ไปได้มาซึ่งชัยชนะ ทำให้มีทั้งคู่แข่งและคู่แค้น เมื่อมนุษย์มุ่งหวังเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการทำมาหากิน มุ่งแต่เรื่องแสวงหาสมบัตินอกตัว เลยขาดแคลนในเรื่องคุณภาพของจิตใจ ทำให้ประมาทในการสั่งสมบุญ สั่งสมอริยทรัพย์ภายในกับตัวเอง เราเกิดมาพบชาตินี้ เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญ ดังนั้น พึงรู้ตัวอยู่เสมอว่า เราอาศัยโลกใบนี้เพื่อสร้างบุญบารมีเท่านั้น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อดำเนินชีวิตไปวันๆอย่างไร้แก่นสาร หรือเหมือนผู้ไม่รู้ ยังไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการมาเกิด จงตื่นตัวในการสั่งสมบุญทุกวัน แล้วก้าวไปข้างหน้าประดุจม้าฝีเท้าเร็ว จะได้มัวประมาท หรือชะล่าใจ ตั้งภาคเพียรในการนำพาชีวิต ไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการเพิ่มพูนบุญกุศล ทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญภาวนา และมันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เพื่อแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่แท้จริง คือ เวลาที่กำลังนำพาชีวิตของเรานะ ไปสู่ความแก่และความตาย ให้เร่งรีบทำที่พึ่งภายในให้เกิดขึ้น ชีวิตของเราก็จะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และในโลกหน้านะจ๊ะ มีเนื้อความที่ปรากฏในอรรถกถาขุททกนิกาย มหานิเทศว่า ปลาและเต่าทุกชนิด ย่อมเป็นไป ในภายในมหาสมุทรฉันใด โลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก หมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ย่อมเป็นไปในภายในพระพุทธญาณฉันนั้น นกทุกชนิดรวมทั้งครุฑเวนไตยโคต ย่อมเป็นไปในขอบเขตของอากาศฉันใด พุทธสาวกผู้เสมอด้วยพระสารีบุตรเถระด้วยปัญญาเป็นต้น ย่อมเป็นไปในขอบเขตแห่งพระพุทธญาณฉันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นบุคคลผู้เลิศทั้งพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ยากที่จะหาบุคคลใดๆในภพทั้งสาม ที่ยิ่งกว่าหรือเสมอเหมือนไม่มีอีกแล้ว คุณของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ เราจะทราบซึ้งก็ต่อเมื่อได้เข้าถึงพระธรรมกาย ดังนั้น การจะเอาบุญบารมีเพียงเล็กน้อยของเราเนี่ย ไปเทียบกับบารมีธรรมของพระองค์นั้น เปรียบเสมือนเอาเมล็ดงา ไปเทียบกับเขาพระสุเมรุ หรือหากจะเปรียบดวงปัญญาของเรา ก็เหมือนเอาแสงหิ่งห้อยไปเทียบกับแสงสว่างดวงอาทิตย์ เพราะพระองค์เป็นยอดนักสร้างบารมี ที่สั่งสมบารมีมาอย่างยิ่งยวด ทรงเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีมาโดยตลอด แต่ถึงกระนั้น พระองค์ยังทรงยกย่องเหล่าพุทธสาวกหลายองค์ว่า มีคุณธรรมสูงส่ง ซึ่งเราจะได้มาติดตามรับฟังต่อจากครั้งที่แล้วนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้กล่าวถึงว่า สุกรุทายิปริพาชกเห็นว่าการที่เหล่าพุทธสาวกได้มีความเลื่อมใสในพุทธองค์ เพราะเห็นคุณธรรมห้าประการ คือทรงมีอาหารน้อย และสรรเสริญความเป็นผู้มีอาหารน้อย ทรงสันโดษด้วยจีวร ทรงสันโดษด้วยอาหารบิณฑบาต ทรงสันโดษด้วยเสนาสนะ ทรงเป็นผู้ชอบสงัด แต่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่ปริพาชกกล่าวมานั้นยังไม่ถูกต้อง เพราะสาวกบางองค์ สามารถประพฤติบางอย่างได้ดีกว่าพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขบฉัน การใช้สอยจีวรเศร้าหมอง หรือการแสวงหาอาหารบิณฑบาต สักกุลุทายิปริพาชก ไตรตรองตามพุทธดำรัสแล้ว เห็นพ้องด้วยทุกอย่าง และทูลถามในเรื่องการสันโดษด้วยเสนาสนะ และความสงบสงัดว่า มีสาวกองค์ไหนทำได้ดีกว่าพระองค์บ้างไหม พระบรมศาสดาได้ทรงชี้แจงให้เห็นแจ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปว่า ดูก่อนอุทายี สาวกทั้งหลายของเราจำนวนมาก ถือธุดงควัตรข้ออยู่โคนไม้เป็นวัตระ ถืออยู่กลางแจ้งเป็นวัตร เธอเหล่านั้นไม่เข้าสู่ที่มุงตลอดแปดเดือนมีอยู่ ส่วนเราตถาคต บางครั้งอยู่ในเรือนยอด ที่ฉาบทาทั้งข้างในข้างนอก ลมเข้าไม่ได้ มีลิ่มชิดสนิท มีหน้าต่างเปิดปิดได้ ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะ เคารพนับถือบูชาเรา แล้วพึ่งเราอยู่ด้วยเข้าใจว่า พระสมณโคดมทรงสันโดษ ด้วยเสนาสนะตามมีตามได้ และทรงสรรเสริญ ความเป็นผู้สันโดษด้วยเสนาสนะ ตามมีตามได้ไซ บรรดาสาวกของเราที่ถืออยู่โคนต้นไม้เป็นวัด หรืออยู่กลางแจ้งเป็นวัด ก็จะไม่พึงสักการะ เคารพนับถือบูชาเราโดยธรรมนี้ แล้วพึ่งเราอยู่ และกล่าวถึงเรื่องที่ สักกุลุทายิปริพาชก สรรเสริญพระองค์ว่า เป็นผู้ยินดีในความสงัด พระองค์ทรงชี้แจงว่า ดูก่อนอุทายี สาวกทั้งหลายของเราถือการอยู่ป่าเป็นวัด ถือเสนาสนะสงัดคือป่าชัด เธอเหล่านี้มาประชุมในท่ามกลางสงฆ์เฉพาะเวลาสวดพระปาติโมกข์ ทุกกึ่งเดือนมีอยู่ ส่วนเราตถาคต บางคราวก็อยู่เกลื่อนกลนไปด้วยภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระราชามหามาตย์ของพระราชา เดรัจฉี สาวกของเดรัจฉี ถ้าสาวกทั้งหลายจะพึงสักการะเคารพนับถือ บูชาเราแล้วพึ่งเราอยู่ ด้วยเข้าใจว่า พระสมณโคดมเป็นผู้สงัด และทรงสรรเสริญความเป็นผู้สงัดไซ บรรดาสาวกของเราที่ถืออยู่ป่าเป็นวัด ถือเสนาสนะสงัด ก็จะไม่พึงสักการะเคารพนับถือ บูชาเราโดยธรรมนี้ แล้วพึ่งเราอยู่ เมื่อสักกุลุทายีปริพาชกทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วทำอะไรเล่า ที่ทำให้เราสาวกเคารพเลื่อมใส นอบน้อมทั้งกายและใจต่อพระองค์ พระบรมศาสดาทรงตอบว่า ดูก่อนอุทายี มีธรรมห้าประการอย่างอื่นอันเป็นเหตุให้ สาวกทั้งหลายของเรา สักการะ เคารพนับถือบูชาเรา แล้วพึ่งเราอยู่ ธรรมห้าประการคือ ประการที่หนึ่ง สาวกทั้งหลายของเราในธรรมวินัยนี้ ย่อมสรรเสริญในพระอธิศีลว่า พระสมณโคดมเป็นผู้มีอธิศีล ประกอบด้วยศีลขันธ์อย่างยิ่ง ประการที่สอง สาวกทั้งหลายของเราย่อมสรรเสริญในความรู้ ความเห็นที่แท้จริงว่า พระสมณโคดม เมื่อทรงรู้เองก็ตรัสรู้ว่า รู้เมื่อทรงเห็นเองก็ตรัสรู้ว่าเห็น ทรงแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่ง ทรงแสดงธรรมมีเหตุ ทรงแสดงธรรมมีความอัศจรรย์ ไม่ใช่ใครๆก็สามารถแสดงธรรม อันลึกซึ้งที่พระองค์ตรัสรู้เองได้ ประการที่สาม เราเป็นผู้มีปัญญาอย่างยิ่ง สามารถแก้ปัญหาข้อข้องใจของสาวกได้ สามารถข่มขีวาทะของฝ่ายอื่นที่เป็นปฏิปักษ์ได้ สาวกของเราไม่อาจจะคัดค้านขัดแย้งได้ เราไม่ต้องหวังการพร่ำสอนของสาวก มีแต่สาวกเท่านั้นที่หวังการพร่ำสอนจากเรา อุทายี ท่านเห็นว่าสาวกทั้งหลายของเรา เมื่อรู้อย่างนี้ เห็นอย่างนี้ จะพึงคัดค้านถ้อยคำไม่ตกไปในระหว่างบ้างหรือหนอ ปริพาชกทูลตอบทันทีว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงชี้แจงต่อไปว่า ดูก่อนอุทายี ประการที่สี่ สาวกทั้งหลายของเราถูกทุกข์ท่วมทับแล้ว เธอเหล่านั้นเข้ามาหาเรา เราสามารถปลดเปลื้องทุกข์ของเธอได้ เราได้บอกสาเหตุแห่งทุกข์ บอกสมุทัยนิโรธมรรค เราสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ สาวกจึงเคารพนับถือเรา ดูก่อนอุทายี ประการที่ห้า เราได้บอกปฏิปทาแก่สาวกทั้งหลายแล้ว สาวกทั้งหลายของเราปฏิบัติตามแล้ว เจริญสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม มีความเพียรมีสติ มีสัมปชัญญะ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ ก็เพราะสาวกทั้งหลายของเรา ปฏิบัติตามปฏิปทาที่เราบอกแล้ว จึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ นอกจากนี้ พระองค์ยังได้แสดงให้ปริพาชกได้รู้ว่า พระองค์ทรงดำรงอยู่ในฐานะของผู้ให้ มากกว่าผู้รับ พระสงฆ์สาวกได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระองค์หลายประการ ทรงให้ธรรมทานแก่เหล่าสาวก ตามสติปัญญาที่จะรับได้ ทรงสอนเรื่องการเจริญอิทธิบาท เจริญอินทรีย์ เจริญพละธรรม เจริญโพชฌงค์ เจริญอริยมรรคมีองค์แปด เจริญฌานนั้นจะนำไปสู่การได้บรรลุ วิชชาสามวิชชาแปดอภิญญาหก ซึ่งไม่มีสาวกองค์ไหนสามารถทำได้ยิ่งกว่าพระองค์ แม้พระสารีบุตร พระเลิศด้วยปัญญายังอยู่ในขอบเขตแห่งพุทธญาณ ทั้งหมดนี้ ก็คือคำเฉลยว่า ทำไมพระสาวก จึงเคารพบูชาพระบรมศาสดานะจ๊ะ เราจะเห็นได้ว่าการที่พระสาวกเคารพนับถือพระพุทธองค์ ไม่ใช่เพราะเหตุที่ทรงประพฤติปฏิบัติ เคร่งกว่าพระสาวก แต่พระองค์ทรงมีคุณธรรมและคุณวิเศษเหนือกว่า และมีน้ำพระทัยในการอนุเคราะห์สาวกด้วยพระมหากรุณา ทรงแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของสาวกได้ทุกองค์ ดังนั้น เวลาเรานึกถึงพุทธคุณซึ่งมีมากมายเป็นอเนกอนันต์นั้น หากกล่าวโดยย่อก็ให้นึกถึงพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ และจะให้ดียิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตั้งใจปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ชีวิตของเราก็จะได้ปลอดภัยและมีความสุขความสำเร็จ ไปทุกภพทุกชาติกันนะจ๊ะ